ยินดีต้อนรับคณะผู้ประเมินภายนอก การประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกท่าน โรงเรียนบ้านโนนกุ่ม มิตรภาพที่ สองร้อยสิบ ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ หมู่ สอง ถนนเทศบาลหนึ่ง ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต สี่ มีเขตบริการ ห้า หมู่บ้าน ได้เปิดทำการสอน สาม ระดับ คือ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อย คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สี่สิบสาม คน ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษานำโดย นายอุทัยผาสุขนิต ผู้อำนวยการโรงเรียน มีนางพนิดาถวิลการ และนายจตุชัยนันทวิชิต เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านโนนกุ่มมิตรภาพที่ สองร้อยสิบ เป็นโรงเรียนดี มีคุณธรรมตามมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของชุมชน รวมกับความทุ่มเทและเสียสละของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ซึ่งสอดคล้องกับระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ดังนี้ การประเมินคุณภาพโรงเรียนระดับการศึกษาปฐมวัย ผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา บรรลุเป้าหมายตามสถานศึกษากำหนด ประกอบด้วย พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์และทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กันได้ เหมาะสมตามวัย พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กร่าเริงแจ่มใส อารมณ์ดี มีความสุข กล้าพูดกล้าแสดงออก ยอมรับและพอใจในความสามารถของตนเองและผู้อื่น รู้จักแบ่งปัน และมีความสุขกับศิลปะดนตรี เด็กมีความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้เหมาะสมตามวัย พัฒนาการด้านสังคม เด็กมีการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ดูแลสิ่งแวดล้อม มีมารยาททางสังคมตามวัฒนธรรม เล่นและอยู่กับผู้อื่นอย่างมีความสุข พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กสามารถสื่อสารสร้างสรรค์ผลงานทางความคิดและจินตนาการในงานศิลปะ ผ่านกระบวนการสืบเสาะและการทำงานเป็นทีม เด็กมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆรอบตัว มีความสามารถในการคิดและการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย มีการออกแบบการจัดประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมโดยผ่านการเรียนรู้การเล่นและการลงมือปฏิบัติจริง จัดครูให้เหมาะสมและมีการพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา ครูสังเกตและประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคล มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กและครอบครัว ส่งเสริมพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนให้มีความปลอดภัย และจัดหาสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างพอเพียงและหลากหลาย ส่งเสริมการใช้สื่อสารสนเทศ โดยมีสื่อมัลติมีเดีย สมาร์ททีวี และระบบอินเทอร์เน็ต รวมถึงพัฒนาครูด้วยกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอมาตรฐาน มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ครูจัดประสบการณ์ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาอย่างสมดุล โดยครูวิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับการพัฒนาของเด็กตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ใช้กระบวนการเรียนการสอนตามรูปแบบบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดกิจกรรมให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรงผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติจริงอย่างมีความสุข เชื่อมโยงประสบการณ์เดิมให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมอย่างอิสระ ตามความต้องการและความสนใจ รวมถึงความสามารถของเด็ก โดยผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง หก กิจกรรมเกมการศึกษา การประเมินคุณภาพโรงเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมแข่งขันทักษะความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมการสอนทอผ้าไทยยวนโดยภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมดนตรีไทยในสถานศึกษา กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาการสื่อสารภาษาอังกฤษ กิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น กิจกรรมการสอนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬา เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามที่สถานศึกษากำหนด และมีผลสัมฤทธิ์ระดับชาติสูงกว่าเป้าหมาย มีการประเมินสมรรถนะผู้เรียนผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดแยกแยะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ สุขภาวะร่างกายเป็นไปตามเกณฑ์ ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลได้อย่างเหมาะสม ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด โดยสภานักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลและนำไปสู่การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ได้แก่ ยวนใจจากรากเหง้าสู่งานอาชีพ ศิราภรณ์พัฒนาสมาธิ กิจกรรมประดิษฐ์หุ่นยนต์อย่างสร้างสรรค์ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และการต้องการของชุมชน มีการพัฒนาระบบบริหารให้มีคุณภาพ ตามรูปแบบวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ มีการกำกับติดตามประเมินผล และปรับปรุงผลการดำเนินงานโดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม มีการจัดกิจกรรมหลักสูตรที่เน้นผู้เรียนรอบด้าน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความชำนาญในวิชาชีพ โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และมีความปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การมีอาชีพมีงานทำ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมแรงงาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและลงมือปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ครูมีการใช้สื่อสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาผลการทดสอบระดับชาติ อาทิเช่น การสอนแบบโครงการ กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ได้รับรางวัลครูดีมีคุณธรรมต่อเนื่องทุกปี นายพิชิตชัย สิงห์ออนพิชัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ได้รางวัลครูดีในดวงใจระดับสพฐ นางกนกการผาสุกนิต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลคุรุสดุดี ระดับสพฐ ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น เพื่อรับเข็มเชิดชูเกียรติ จารึกพระนามาภิไธยย่อสท ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางปวีณาแสงมณี นางสาวกัลยาสิมาจารย์ นางสาวมาลาเพชรรัตน์ นายพิชิตชัยสิงห์ออนพิชัย ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณธรรมระดับ ห้า ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ โรงเรียนบ้านโนนกุ่มมิตรภาพที่ สองร้อยสิบ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้ไปถึงเป้าหมาย ตามภารกิจกระทรวงศึกษาธิการ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาเป็นแนวทางจัดการศึกษา มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เรียนรู้อย่างมีความสุข มีสุขภาพที่ดี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า นอบน้อมกิริยา มีจิตอาสา รักผ้าไทยยวน